สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามนะครับ
มาวันนี้เรามาพูดถึงประสบการณ์ที่ใช้ต้นอะไรเนี่ยลูกใต้ใบใช่ไหม
ลูกใต้ใบนะท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว ลูกก็ไม่ค่อยสวยเนาะ
ใบเขาจะแก่นะครับเขาจะแก่
นะครับ วันนี้เราจะมาเกี่ยวกับนะครับ พูดแล้วก็เป็นการแชร์ความรู้สึกแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับทอล์กโชว์ก็ว่าได้ท่านผู้ชม
ใช่ อ่า
เกี่ยวกับอวัยวะที่มีส่วนสำคัญในร่างกายของคนเราคือ
ใช่ครับดวงตาครับผม
อ่าดวงตานะครับเอาเรามาพูดดวงตาก่อนว่าตั้งแต่เราแวะแวะออกมาจากท้องแม่เนี่ย
อืม
อ่าหลังจากที่ลืมตาดูโลกเนี่ยคนสัญจรว่าเราใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ขึ้นอยู่กับอายุของคนนะมากน้อยแต่ว่า
อ่าโอเคนะครับ
ห้าสิบขึ้นแล้วกัน
อ่าพอสายตาเราใช้มากๆเนี่ยคนสัญจรเราก็จะมีอาการตาฟ้าฝ้าฟาง
ฝ้าฟาง
ตาเบลอตามัวนะครับคือตามองเห็นไม่ชัดเจนนะครับ
ใช่ เอ่อมองแบบพร่ามัวอะไรพวกนี้นะ
ใช่ แล้วก็มีอาการตาเจ็บตาบวมตาอักเสบนะครับเราก็จะใช้สามารถใช้สมุนไพร
ใช่ อือฮึ
ลูกใต้ใบเลยอะยังไงเราก็ถอน
อ่า
นะครับจังซี่มันต้องถอน
<laughs>
อ่าลูกใต้ใบมันก็จะมีลักษณะที่แบบว่าลูกเล็กๆอยู่ใต้ใบ
ใต้ใบของเขา
อ่าอยู่ใต้ใบนะครับอยู่ใต้ใบอ่านะครับลูกเล็กๆแต่ว่าเราผมก็จะมีมอนิเตอร์ที่อยู่ด้านข้างนี้ให้ชมนะครับว่าเป็นอย่างไรเรามาพูดกันก่อนว่าเกี่ยวกับดวงตาของคนเรามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนท่านผู้ชม
เรียงนะ ครับ ใช่ครับผมอ่าไอตัวนี้นี่เราไม่ต้องเอาไปหยอดนะครับ
เออ
<laughs> ไม่ต้องไปหยอดที่
อันนี้จะวันนี้คือเป็นการบำรุงสายตาในการกินผ่านปากนะท่านผู้ชม
ตาของเรานะ จากภายในออกมานะครับ
ใช่ แล้วมันก็จะไปสู่ระบบต่างๆในร่าง่กายนะครับ
ใช เข้าไปสู่ในระบบเลือดดีขึ้นแล้วก็มาหล่อเลี้ยงดวงตา
คือทุกๆส่วนของอวัยวะนะครับทุกส่วนของอวัยวะแต่ว่าซึ่งเขามีสรรพคุณในการบำรุงสายตาตาเบลอตาฝ้าฟางตามัวหลังจากที่เราใช้ทุกวันนี้เราใช้สายตาไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ
ใช่
ใช้สมาร์ทโฟน
ใช่
อ่าคน
จ้องจ้องสมาร์ทโฟนเวลาทำงานหรือว่าโดยเฉพาะพวกเล่นเกม
คอมพิวเตอร์
อายุมากยังติดเกมอยู่
อ่า
จ้องจอคอมซึ่งเขาก็มีแสงรังสีอะไรนั่นที่ทำลายดวงตาเนาะ
อยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
แล้วก็สมาร์ทโฟนเราจอเล็กเราก็ยังเพ่งอยู่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือเป็นการใช้สายตาที่หนักมาก
ครับ
สำหรับสมาร์ทโฟน
แล้วทีนี้วันหนึ่งเนี่ยผมจะถามคนสัญจรว่า
อืม
ใช้สายตาบ่อยมากไหม
บ่อยครับ
เอาวันละกี่ชั่วโมงเฉลี่ยเฉลี่ยแบบง่ายๆอยู่แต่กับมือถือ
ก็ เฉลี่ยก็ ไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
โอ้หกชั่วโมงท่านผู้ชมจริงๆแล้วเวลาเราเราพักผ่อนจริงๆเวลาเรานอนนะ
ใช่
คืออ่าส่วนมากก็คือห้าชั่วโมงขึ้นไปอันนี้คือการพักผ่อน
อือฮึ ใช่
คือพักผ่อนนี่ก็คือตาหลับนะครับ
อืม
แต่ว่าการพักผ่อนอีกแบบหนึ่งคือการดูสมาร์ทโฟนผัวกับเมียอยู่คนละฝั่งเลยลูกหลานอยู่คนละฝั่งคนละมุมท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วในการใช้สายตาเนี่ยเป็นอะไรที่มากมาย
อืม
นะครับ แล้วเป็นอะไรที่ใช้งานหนักมาก
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะอ่านหนังสือดูทีวี นะครับสมาร์ทโฟนแต่ทุกวันนี้สมาร์ทโฟนนี่อย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ย มีการใช้ที่มาก
เป็น เป็นปัจจัยที่ห้าในชีวิตแล้ว
ครับ
<laughs>
อันนี้คือเราก็เอาเวทีเล็กๆนี่แหละท่านผู้ชมแต่ว่า
พูดพูดคุยกันแล้วก็มาพูดถึงประโยชน์ของเขา
อ่ามาพูดถึงประโยชน์ทีนี้เราก็จะมาพูดถึง
เราเอาทั้งต้นใช่ไหม
อ่าตั้งแต่รากนะครับอันนี้ก็คือเรายังไม่ตากแห้งนะต้นสดนะอ่า
ต้นแห้ง ใช่ใช่
เราก็จะเอาประมาณสักอ่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมก็ถือรากถอนรากเลยนะครับ
อืม
มาทั้งต้นเนี่ยอันนี้ต้นแก่แล้วนะ
ใช่ใช่
ต้นแก่แล้ว หลังจากนั้นนะเราก็จะล้างน้ำให้สะอาดไปตากแดดให้แห้งวิธีการใช้เลย
อืม อ่า
อ่าเราดูวิธีการใช้เลย
การใช้นะครับ
นะครับวิธีการใช้เลย
ใช้งาน
แล้ว ประมาณแห้งจริงๆนะท่านผู้ชมก็ประมาณ สามสี่ แดด นะครับ
อืม
เวลาเราเอาไปต้มเราก็จะใช้ประมาณสักนะครับ สิบห้าถึงสามสิบ กรัม
กำมือหนึ่ง
ไม่ใช่
มากไปวะ
อ่า คือเป็นอย่างนี้กำมือหนึ่งมันมากไป ถ้ากำมือหนึ่งแล้วต้องแบ่งครึ่ง
อืมครับ
นะครับแบ่งครึ่ง
ไม่ที่ถามว่าเผื่อ
ประมาณนี้คือกำมือหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่านิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยท่านผู้ชมเวลาเรากำเวลาเราสมมติว่าเรามัดอย่างนี้แล้วเนี่ยอ่าเรามัดอย่างนี้อ่านะครับ
เออเออเรามา
มัดแบบอย่างนี้แล้ว
ก็ประมาณ
เราก็กำ
ประมาณ
อ่าก็ประมาณครึ่ง
คือ
ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่ง
คือบางทีคนที่ฟังเขาอาจไม่มีตาช่างอะไร
ใช่เอ๊ะหนึ่งกำประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณก็คือหนึ่งกำมือท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็แบ่งครึ่งสักนิดหนึ่งนะครับ
หลวมๆกำมือหลวมๆสักนิด
อ่ากำมือล้มหลวมนะครับอ่า
ไม่ต้องแน่น
ง่ายๆนะครับอ่าอันนั้นมันเยอะเกิน
อืมใช่
นะครับมันเยอะเกิน
ใช่ใช่
ทีนี้เราวิธีการต้มเนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณในการต้มน้ำเดือดคือ สิบถึงสิบห้า นาที
ใช่ครับผม
น้ำเดือดนะครับ
น้ำนี่ประมาณลิตรครึ่งเนาะ
น้ำนี่ก็ประมาณลิตรครึ่งท่านผู้ชม
ต่อต่อครั้งนะครับต่อยา
อย่าลืมนะสมุนไพรชนิดนี้มีสรรพคุณในด้านรสที่ขมเราก็จะมาชิมกันเลยว่าเป็นอย่างไรแต่ก่อนชิมกันเนี่ยก่อนแปะกันเนี่ย
อ่า
นะครับเราก็มาบอกกันก่อนว่ากินประมาณหนึ่งแก้วนะครับหรือประมาณแก้วไม่เต็ม
ครับ ประมาณประมาณนี้แหละครับผมประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม สีที่ได้นี่จะเข้มข้นมากนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเขามีรสที่ขม
อืม
เป็นยาขับ พิษร้อนถอนพิษไข้ได้ด้วยนะ
ใช่ ขับปัสสาวะด้วยอะไรด้วยเยอะแยะเลย
อ่าขับปัสสาวะด้วยโอ้มีสรรพคุณมากมายแต่สำหรับวันนี้คือบำรุงสายตานะครับ
เออ หลาย โรคเลยแต่เอาเฉพาะสายตาที่
ใช่ เราใช้สถานที่จริงนะ
อืม
คนสัญจรกินแล้วอย่าไปแอบมองท่อมท่ามมองคนอื่นแล้วล่ะ
<laughs>
อ่า
ครับผม
โอเคนะครับเราก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า เป็นอย่างไรนะครับรสชาติคนสัญจร
โอ้ขมครับ โอ้ มันขมพอๆกับปลาไหลเผือกเลยนี่
ก็บอกแล้วว่ายาขม หวานเป็นลม
นี่ครับ
ขมเป็นยาท่านผู้ชมนี่ขมจริงๆ
ขมอ่ะ
นะครับแต่ทีนี้ความขมเนี่ยคนสัญจรพอเราชิมอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
อืม
เราก็ ดูที่ลิ้นเราสิรู้สึกหวานหวานไหม
อืมก็มีก็มี
อ่านะครับมันจะรู้สึกหวานมันจะไม่เหมือนกับปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกเนี่ยมันจะขม
เออ มันมันพอเราลดขมเรากลืนหมดแล้ว
มันจะหวาน
ความหวานมันจะมาเออมานิดนิด
มันจะชุ่มคอ เพราะฉะนั้นเขาจะแก้เกี่ยวกับอาการเป็นหวัดเป็นไข้
อ่านี่
นะครับ ถอนพิษร้อนถอนพิษไข้ได้ด้วยนะครับขับพิษร้อนถอนพิษไข้
ประเภท
ได้อย่างดี
ประเภทไวรัสคือหน้าหนาวเนาะภูมิแพ้อะไรเนี่ย
อ่า ใช่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจริงจริงแล้วอ่ามันมีสรรพคุณที่มากมายไม่ว่าจะขับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้หวัดแก้ไข้นะครับคนคนเป็นหวัดนะครับพวกยาขมเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วทีนี้เราจะกินนานเท่าไหร่
อือฮึ
คนสัญจร
เออเนี่ยตัวนี้
หลังจากที่ผมกินไปหนึ่งแก้วแล้วเนี่ย
อยากจะรู้
ตอนเย็นผมก็มากินอีกประมาณสักนี่แหละครึ่งแก้วก็ได้แก้วถ้วยแก้วกาแฟเราไม่ซีเรียสนะครับ
ประมาณเดียวกันประมาณเท่าเท่ากันนี่เนาะ
กินเจ็ดวันติดต่อกัน
อืม
นะครับหยุดประมาณ สี่ถึงห้า วันท่านผู้ชม
หยุดสี่ห้าวันก็ดูอาการตัวเองด้วย
ใช่ ถ้า คือคือจริงๆแล้วนะครับว่าเราก็กินกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับสมุนไพรถึงจะช้าแต่ก็ได้พระเล่มงาม
ช้าแต่ได้ผลแน่นอน
แน่นอนครับคือคือสายตาเนี่ยโจขอบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยโจทำงานที่มหาลัยเนาะ
อืมครับผม
แห่งหนึ่ง
อ่า
นะครับย่านรังสิต
อ่า
โจทำมา ยี่สิบแปด ปีอยู่กับคอมพิวเตอร์ ยี่สิบแปดปีนะครับ
อืม
อ่าผมใช้สายตาที่มากมายเลยครับประมาณสองปีกว่าๆแล้วตา
เยอะเยอะ
ผมต้องได้ไปตัดแว่น
อ่า
นะครับต้องได้ไปตัดแว่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาตาผมเนี่ยเวลามองไปไกลๆเนี่ยผมต้องได้หยีตาอย่างนี้นะ
อืม
แบบ คือมันไม่ชัดอ่ะคือมันไม่มองเต็มลูกตา
เออก็อย่างผมเนี่ย ตอนก่อนเนี้ยแว่นสายตาเนี่ยสายตายาวเนาะผมใส่
นะฮะ
เอ่อสองจุดเจ็ดห้า
สองจุดเจ็ดห้า
อ่า
อือหือ
ตอนนี้ลดมาเหลือสองจุดศูนย์ศูนย์
ก็ก็คือท่านผู้ชมทราบไหมว่า
อ่า เนี่ยเรื่องจริงนะ
อ่าทีนี้ไอ้แว่นตาเนี่ยเวลาเราตัดบ่อยๆเราไม่ได้เราไม่ได้ตัดครั้งเดียวแล้วเราใช้ครั้งเดียวนะ
ไม่
เราต้องไปตรวจอีกนะครับปีต่อปีเลยหรือบางทีไม่ถึงปีเลย
ใช่ ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ
ไม่ถึง หกเจ็ดเดือน
สามเดือน สามเดือนก็เช็คได้ละ
อย่างเราเนี่ยหกเดือน
ก็อย่างเนี้ยอย่างเนี้ย ตอนแรกใส่สองจุดเจ็ดห้า
อ่าฮะ
เดินผ่านร้านแว่น ดูหน่อย
อ่าไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
เอ้า เรามาสวมดูที่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ มาสวมดู เฮ้ยมันมองชัด
อาการเป็นไงมั่ง
มันมองชัดถอดออกมันสบายตา
สบายตา
เออเรามองถอดออกปุ๊บสบายตาคือ
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่แมทกันเนี่ยเราถอดออกปุ๊บ ปวด
อืม
ผมเห็นว่าเฮ้ย มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้เนี่ย
เออ เอาละท่านผู้ชมเราก็จะมาสรุปกันเลยนะครับว่าเอาเรามาแปะกันอีกครั้งหนึ่งก่อนก่อนที่จะหมดแก้ว
เป็นการพูดคุยให้ความรู้กันนะครับ
เป็น เป็นการพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับบำรุงสายตาด้วยการกิน ไม่ใช่หยอดตานะท่านผู้ชมเราว่าเราจะเลี่ยงการหยอดตา
ไม่ คือ
มันเป็นอันตราย
ช่องเราสองช่องก็จะหลีกเลี่ยงการหยอด
ถึงจะหยอดได้
ครับผม
เราก็จะ
ถ้าหยอดหูเราพูด
อ่า
หยอดดวงตาเราไม่เพราะว่าความสะอาด
ได้ครับได้ได้
อ่าความสะอาดเนาะ
ทีนี้นะครับเราก็จะลงเอยกันแล้วว่าเรากินติดต่อกันนะครับเช้าเย็นครั้งละประมาณครึ่งแก้วถึงหนึ่งแก้วนะครับกินติดต่อกันเจ็ดวันแล้วก็หยุดประมาณ
อ่า
สี่ถึงห้า วัน
ครับ
แล้วก็มาต้มกินต่อท่านผู้ชมแล้วก็เอาเป็นยาชุดคือเปลี่ยนสมุนไพรยาชุดชุดใหม่ทุกวัน
ต่อวันเปลี่ยนใหม่หมด
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยนะก็ประมาณต้นเดียวก็ได้นะ
ได้
ต้นเดียวนะครับ
ได้
ต้นเดียวอย่างนี้แหละที่ที่เราถอนมานะครับผม
คือต้นประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ต้นสูงประมาณ
ลูกใต้ใบในการบำรุงสายตาคนสัญจร
ใช่
แก้ตาฝ้าฟางตาเบลอตามัวนะครับตามองเห็นไม่ชัดเจนนะครับ
บำรุงเลือด
ด้วยสมุนไพร
โอ้ ลูกใต้ใบครับผม
ชะงัดนักแหล่ สิบอกให้
สุดยอด